นี้เป็นครั้งที่6กสตรงกับวันที่17มกราคม2569ข้าพเจ้านะั้นนัดวงพงิสามขอเปล่งวาจาสายยาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาสังฆบูชาอริยบูชาเดอะองค์มคำปิติเทวราชองค์ปุสเด็ชลุนหลุงปุสเดชลุงปุสราตะลอดทั้งครูอาจารย์เน,นื่องเจ้าของจินวนวานีขอทเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตใจของข้าพเจ้าเป็นสมาธิแห่งแก่การสวดสารายมนต์ต่อไปบัดเสดจุมนุมเทวดา สมันตาจาราเสศวนตราคาจันตุเทวตาคตาสัตตมุนีราชจ่าสาราตุสกโมค่างสเกกามมตรูเปสิริหิตะได้เขตยนจะได้เขมิมาเนีิเปรัเถจะคามีตรูปันนาข่ายในเขหามตุไมเหติเตภมาเจยันตุเทวาชรัฐารวิสเมยะขันตปนาหาเตตันตาสันทิเกยังมุนีวรจจานังสาธโมเมสเมตุธรรมสาวนการโอยามทันตาธรรมสาวนการโอยามทันตาธรรมสาวนการโอยามทันตาธมุตาสาวกตัวละตัวสัมมาสมุรสะธมุตาสาวกตัตละตัวสมาสมุรสะมูลาสาวกตัตละตัวสมาสมุรสะ มวสวดสัใจกิาคาถานั้นที่เมศรานางันยังพุทโธเมศรานังวรังเอเตนะสัจเจวัชนะสนติเมหุตุสัพพธานาถิเมศรานางันยังธรรมโมเมศรานังวรังเอเตนะสัจเจวัชนะสนติเมหุตุสัพพธานาถิเมศรานางันยังสังโฆมเมศรานังวรังเอเตนะสัจเจวัชนะสนติเมหุตุสัพพธามวสวดมหาการลุกโงนาขวติฏกาคาถามหาการลุกโงนาโตอัตตยาสพปานีนางปุเรตวาเพริสภาปโตสภุริพิมตมังเอเตนะสัจเจวัชนะมาหุตุสัพพปตะวา มากาลุณิโกนาถหิทธายสัพพะปานีนางปุเรตวาพุิสัพพะประตูสภุมุตตะมังเอเตนะสัตยวัชชนะมาหุตุสัพพัทวามหากาลุณิโกนาถสกายะสัพพะปานีนางปุเรตวาพุิสัพพะประตูสภุมุตตะมังเอเตนะสัตยวัชชนะมาหุตุสัพพัทวาบทส่วนมากสมัยสุดเอวามีสุตังเอกังสมบยังพระกวาสเกสุวิปราชิกับเปรตุสมิงมหาวเนมาตาพิคุสังคีนัสิติงมจะมตีพิคุสเตหิสเพเหวะ อรหันเตหิตาสหิตาโรกัตตาตุหิเทวตาเยเมระติปฏิตาหงติปักวันตังรัสนัยเปินกุสังกันจ่านัตโขจตุนังสุทาวสกายิกนังเทวรังเอตัต้าหงเสียยังโขปักวาสเกียสุวิประติกบิระภตุสมิงมหาวันีมาตาพิคุสังคีนาสิเิมุจามัยเตพิคุศเตหิตสเปหิวอรหันเตหิตาสหิตาโรกัตตาตุหิเทวตาเยเมระติปฏิตาหงติปักวันตังรัสนัยเปินกุสังกันจ่เยนุนะมายมปีเยนะปักวะเตนุกับปะสังกมายมะอุปสัางกมิตมวะปักวัน นาตะโคตาเทวตาเสยาทปินาวพระราภพุริโสสมิจิตังวาปารังสาริตังวาปสาริปารังสมิเชียไอวาเมย์สทาวาเสสุนเทเวสุลอันตราิตาภคกันโตปุระโตปตุระหังสุนาตะโคตาเทวตาภคกันตังพิวาเทกวาเอกกันตังอัตถังสุเอกกันตังจิตาโคเอกาเทวตาภคกันโตสันติเกิมังคตังภาษาสีมหาสมัยโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาคตตมหายมังสมัยมะยังตะกิตาเยวะ อัปราจิตาสัมมติตะโคอัปปราเทวตาปัจกันโตสันติกีมังคตังอาปัสสาสิทธิโกฏสถามหังสุตจิตตังอัตโนชุกมกังสุสารติวเนตานิขะเโตอินตรานิยักติปฏิตาติอัตะโคปะจกวาอตะโคปราวัาเทวตาปัจกันโตสันติกีมังคตังอาปัสสาสิเฉตราวิชรังเฉตตะปิขังยิธาคีโล ว่าจะมั่นเมชาเตจรันติสุทาวิมาราสุมรรตาจิสสุนักาติมาตะโคปรบวาเทวตาปัจจุบันตสันนิเกยมฆคตังภาษาสีเยกิติปุตังครนังกตาเสนเตฆมิสันติปายภูมิงปหายามานุสังเถียงเทวกายจงปุเรภุนิสันติตินาตะโคพักวาภิคุมันเตสีเยเพนะภิกขเวตาสัสลุกกาถาตุสุเทวตาอานิปฏิตาหุนติปัจจุบันตังศาสนาภิคุสังคันตะเยปิเตภิกขเวเห็สุอติธรรมทานนางรันตัสมาสมุทาเตสัมผีปัจบันตานัง เอตุตับระมาเยวัตเทวตาสันิปฏิตาเหตุสูสยทัะปีปไม่ห่างเอตระหิเจปิเตภิกเวเพสันติอนาตัตมัฏฐานังราหันตัวสัมาสมุทาเตสะปิปะกัมตานังเอตัประมาเยวัตเทวตาสันิปฏิตาเทสันติเรอทัาปีไม่ห่างเอตระหิอาจิกิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเตสิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเตสิสามิภิกเว เทวกายานังนามานิตังสุนัธาสาธุกรรมนาสิกโรทัพพิสสามีเตยมังพันเตติโคเตยพิขุปกาวันโตปจัสสุมบากวาเอตตาโวจ่สิโลกามานุกัสสามิยะตภูมิทาเฮตาเยสิตาคิดเพลิงเปริตาสมาติตาบุตุสิหาสันดีนาโลมะหังสาวิสมพุโนโมตาตมนะสาสุทามิปัสสนานาวิลาพิโยปัญจเสตษิตเจขทวาวันเอกปิลาวัตเวตาโตมัิจิสัตตาสาวกเกศศาสนาเตเทวกายาพิกันตาเตชานาตาพิกโว จะประมาณการลงตัวสบายพุทธศาสนนัมทีสัมปะตุระหังสุยนังอัปมาณ์สารัสนั่งอภัยเดียสัตว์ธรรนทะพุทธสังหาสัตว์สัตว์ตังเอเกศาสัตวันัมอุบลุสานะมัทธสุนภเปเกงนันธรรทะกุ้งที่สำปะพูนราหุตันจัติญจัจญาบุญกิจธรมาจุมา ຕະໂຕມະນິສ a t າສາວະກິສາສະນະເດເຕເທວະກະຍາພິຄັນຕາເເທຊະ ศาสนาภสษาเหวาตายกขนานัตบารีโน่ที่มันโตชิติมันโตน้มันตัสสิโนมัธมนาภิการมุภิกุนัสิมิติงวังสาตาคิราเตสาชายกขนนัตบารีโน่ที่มันโตชิติมันโตน้มันตัสสิโนมัธมนาภิการมุภิกุนัสิมิติงวังยึดเตี้ยเตโซะศาสนายกขนนัตบารีโน่ที่มันโตชิติมันโตน้มันตัสสิโนมัธมนาภิการมุภิกุนัสิมิติงวังเมสามิตาปัญจัตาระยกขนนัตบารีโน่ที่มันโตชิติมันโตน้มันตัสสิโนมัธมนาภิการมุภิกุนัสิังงุิม ภาติมคุมบิโรราคชัยโกโปะคัสมิติงวรังปริมาติสันราชาตถาลกภาษาติกัตบันนางธิปติมหาราชาเจษสิโสบุนตาปิตาสะพาวุฒธรรมนามาภราที่มันโตชุติมันโตน้อตุชาสิโนมธรรมาภิกรรมุกพิคุณาสมิติงวรังน่กินันจาทิสังราชาวิโดโหตปาษาติกัตบันนางธิปติมหาราชาเจษสิโสบุนตาปิตาสะพาวุฒธรรมนามาภราที่มันโตชุติมันโตน้อตุวชาสิโนมธรรมาภิกรรมุกพิคุณาสมิติงวรัง ญณีนั่นจตทีสอราชาวิรูปโกภาษาสิตินะคะนังอธิปติมหาราชาเศรสีสุขุนตปิตัสสะวาวนธรรมนามัพาอิทิมตัวเช่มันตนอมตุจสสิโนมธรรมนาภิกรรมภิกุนาสิมิติงกรังอุตรางจตถีสอราชาคุเวโรตปสาสิติเอาหนังอธิปติมหาราชาเศรสีสุขุนตปิตัสสะวาวนธรรมนามัพาอิทิมตัวเชื่มันตนอมตุจสสิโนมธรรมนาภิกรรมภิกุนาสิมิติงกังรุงภมาติสันตาราสุทักินแนนาวิรุณโกภิมีนาวิรุณโกกุเบโรอุตรังทิ ตันทานธรมาราถัางสุบเนกาปีรัตวตาเวเตสังมายาวินโนทาสาคาว่จันนิกาศธรรมายาคุรเรณถุวิดเดหุวิภูตพุโตสาจันทงองการมสาสิโธจะกินิมนตุนนะมันตุจ่าปานาโตปะมันโยจะเทวสุตโตจะมาจะดิจิตต์เสโนจะคณนาปุระโรชาช,าชนโนสะโพ อาคูปัญจสิโขเทวะธุมพุรุสุริยะพระเจ้าสายเตจันเจจาราชาโนคัตภาสาราชพิ่มุทมนาภิกษุภิกขุนาสิมิติงวนังอาตะกูนภาสานาคาเวสาราสตตจชะกากัมปรสตาราอาคูปยขาสายยาธิพิยามุนาตตารัฐาจาอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคัสิมิติงวนังเยนาคาราเชสสารันติทิปาติชาปิกิวจาโขวิหายาสาเตวัชัตปตาสิตธราสปนาอิเดสังนามังพยันตตานาคารามาสี สุปนาโตเขียนว่ามะกาสิพุตโตสันหายอยู่ว่าใจหิวปหายันตานาคาสุปนาสันุนาปะงคังสุพุทธังกิตาวัชิราหัตเธนะสมุตังอโสราสิตาภาตารโอวาสาวัตเสติที่มันโตยวยัสสิโนการกันชามาพิสมารสุราธนามเวชสาเบปจิติสุจิจระปะอาราโตนโมติสาสัตตันจัพริปุตตานังสเปเวโรจัมมกกาสันหิตวะาปรินเสนังราหุปตะพุงกะกามุโสสมุโยธานิภานันเทปิคุนังสมิติงวนัง อโปจะเทวะปฏิวุบินจเตโทปรโยตน์ขับขมุงวรุณาวรุณาเทวาสมุมจยะสัสมาจาริเตากรุณากายกาอาคุเทวายัสสินนทัศเตทัศธากายาสเปนานาตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตนาวตุยัสสินนมัตตาบนาปิกัรมพิกุณาสิมิติงวรังเวทูใจเทวาสาริจาสมาจาเทวุจัยมาทาเนสุบริสาทเทวาจานิตุอาคุบริกิตตวะสุเรสุบริสาทเทวะสุนีมาคุบริกิตานะคตานิพุริกิตวะคุมัตตวบารังกาวัสุนังวัศวะเสตโทสโกปัคปรินาโตทัศเตทััสาาธกยเปนนนนตวิโ อิทิมตชิติมตุนมตุเชษฐสิโนมัตมนาภิกขามุภกุลัสมิติมอาตาคูสาเวชรามคิสิขาริวธกาจารวชจจอมนิพานิสโนวรุณาสาธมาจาจุจเนจเนชกาสเลยเริยอาคูอาคสัวเนสโนทัสเสตทัสทากาสเพนานัตตะวณีโนท่ตชิติมตนงมตุสิโนมัตมนาิกามุภุลสมิติงังสมณามหาสมานมนุสสามนุสตมาทัตาปุถุสิกาอาคูอาคูวุสมุปถสิกาอาธคูนยเทวาเยจะโยิ บารักามาบารักขาอากุเทวายะสสิโนทัเสิเตธาสทากายาสเปนานาตวารีนยที่มันตชื่ติมตุโน้องเตยชาสิโนมัทนาปิการุกิคุณาสิมิติงวรังสุกะรุ่มหาลุนาอากุเวมะมะสาสาโอทาตะไครหามุขาคุเทวาวิจขนาสมมตารักขจามิสกาเจเจสิโนทานอยังอาคาปุจโนโยติสาบิวาสตี ทัศเตตัาสากายสเป,ปนานตาตวนันีโนทีมันตชุติมันตน้อมตัวเชสิโนมทัพนาภิกัมพ ah ิคุณส e ิมิติงวรนังมิตาเตปยกายามากตกาใจเสสุลัตพิตกาลาสุาจุงุาชสวาิมารนาตโนอักริมตาทัศเตตัสธากายสเปนานาตวันีโนที่มันตชุติมันตน้อมตัวเชสิโนมทัพนาภิกังคุณิมิติวัเตียเทวานิกายสเปนานาตวันีโนมานวันวินะคันสงเยจนเยสธิสาสาปวจุตตาติง Takie mo tara na kang tsang lawa si tati ta sapa ma parma kumarote cha pun ta iti ma to sa sa nang kumaro te so cha so pa ka murang sapa sa ha sa pa ma ro ka na ma pa ma ti ti tati pa ma to si ti pa to pis ma ka jo ya sa si to sa se ta isra aku pa cheka wa ta wa ti no te sa cha pa cha ma to a ka ma si te te be sa yang te ta ka ta ta pa ta ka ra mu มาอบุจิตาโคจินังอิติตรรมาสาโนกันหาเสนยงอภิษณีปานีนาตารามัจจตส์รังกตวาเพระวังยถาวิสโกมิโททยันโตสวิจโกทถาโสภุจตาวติสังคุโตสยังวเสตัญจะสปังกบินยวิเวกิตมาตุมาตโตมันทิสัทธาสาวกิสัสสเลนเตมารเสนนภิกันติปิชานาทิกโม เตจะปปามัคคุลสุตตะพุทธศาสนาวิตาราคีเหตุปะกาศมูในสังโลหมิอัจยุสภเวิชิสังฆามาพยาติตายาสสิโนมูทันเจสพุเตหิสวากเตชุนิสตาติมสดุลัยเชียปกรณ์มงมีพุทธเตจะสารตนาตาญาธรรมิกับเตสัพปสิทธิ์ปสิทธิบานารายญาปรเมสุราชิติพมาจินดาจตัดตัวกาคาปีราคกาสมุธาปุตุงขคากาจัสพภมัชียปสิทธิวันเตจัป ชียชชียทอราณีทอราณีอุตตตีอุตตตีนาทีนาทีชยาชยาครุตัวนเสนได้ใช่ราเซนาเมราปุนารักซีชยาชยาคัมพินาสมพินาคีธนาคีปีสัจจพุทธกาดีชียชเชาุนิมิตโรคีชียชเชาสิงค์ยุทธามุกชาชียชเชาวุรุนุกษาตาชียชเชาจัมปารินาคันทุกเชียชเชาโคตจุดตัวนักเกรงกัสุราภูชงเสียงพญทีปาเชียชเชาวินุนุกยาตาชิตาชิตาเสนาดีปุนาเสตินอรันีเชียชเชาสุขาสุขาชีวีเชียชเชาธนิยเตเชียเชีย ชาญชัยธรีสันตินาชาชายชามหราชญญาปกเกอชายชาวิรุณแยกเจ้าชาชัยรักเสสุรพูจธเตชะชายชาพเมธนาข้าชายชาราชาธิราชชาญชาญชัยปทบิงสพังชายชาอรหันตาปาจิกบุตรสาวังชายชาเมสสุรหรรนเทว่าชายชาพมสุรโคชายชาญอควิรุณโนโวิรุณปโกตันิมารวีอินโทจะวิเนเตโยจักรวิโรวิรุณนโรปิจักคิววาโยจัพุชนุ ุมารโอตัตตาราตะโกอาศารสมาธิวาสิทธิปัตตาปัสสาทยโยอิชโนสาวกาสัพพาชัยรามุพันตุเตชัยธรรมุจะสังโฆตัสสะตัปปะรโรชัยกังเอเตนะชัยเตเตนะชัยเซ้งิวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะหงนตุเตชัยังมังคารังชัยปภิพุทธสสิลิมาโตยังมรดจจปิบาปิมาโตปราชโยอุงโคสยามโพติมันเติปมุติตาชัยยะตาตาปมะขณะเมสุโนชัยอภิพุทธสสิลิมาโต อยมางมตดจจปาปิมาโตปราเชียองค์สยามโพธิมันเตปโมทิตาชียตาถาอินนาขณะเมสโนชียปิพุทธสิริมาโตย่ามรดจจปาปิมาโตปราเชียองค์สยามโพธิมันเตปโมทิตาชียตาถาเทวนาขณะเมสโนชียปิพุทธสิริมาโตย่ามรดจจปาปิมาโตปราเชียองค์สยามโพธิมันเตปโมทิตาชียตาถาสุปันนาขณะ เมสโนชียปิพุทธสัิริมาโตยามราชจักรปปิมาโตประชโยองโคสยามปุติมันเตปบมุติตาใช้ยตตานานาขณะเมสโนชียปิพุทธสัิริมาโตยามราชจักรปปิมาโตประชโยองโคสยามปุติมันเตปบมุติตาใช้ยตตาสปปามะขณะเมสโนชียโตปุติอมูเรศกยานานันทิพัตโนเอวังตะวังวชิลหงหิเซนสุเจมยังมังคะเล Kurasi tepat nang kesis, siapa temi mau kare epic kesi apa putan nang kapato bong tati sunang kathang sumang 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 kathang kamang kathang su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 mang ถึงตังโตสัพพตารักขันโตสัพพะสตานังรักขันโตเชนะสสัพสนายากาจิปัฏฐานาติสังสเปปุเรนโตมโนระบายุตกาเรปัาสันโตปะสังวะสาวะราหะกาโรกาจุปตะวะติสังวิวาเรนตุจะสัพพตากายสุขังเจตตาสุขังรันตุยะทาละหังโมทสวดธรรมะนิยามสุตังเอวามีสุตังเอกังสัมยังภะคะวาสเกสุสัมยังภะคะวาสาวัตตินังมิหารติเชตตะวณีกะปิทิกะสาอาราเมตตะโคภะคะวา พิกขวมันเตสิพิกขะโวติพัตันเตติเตีพิขวบกบันโตบจัสสุงะกไวทะท้าวจะตุปัตวะปิคเวตตะท่ากตานังปัตวะตะท่ากตานังติตาวาชาตุธรรมะติตาธรรมะเนมวตาสเปทั้งฆารานิจาติตังตะท่าตัวปิสมุจจติปิสเมติอภิสมิติวราปิสติปิสมิตตวะอธิกิติเตเสปิติปันตะปิติปันตะปิติปันตะปิติวิวรติวิปูสาติอุตานีโกรติทับเปสังลานิจาริติปัตวะปิคเวตตะท่ากตานังปัตวะตะท่ากตานัง ติตาวาสตุธรรมะติตาธรรมนิยบตาสเปสังรารตุกะติตังตตาตาตัวปิสมุจฉิติปิสมติอภิสุจิตวาพิสมีติวัติกติเตเสติปันตเปติปันตเปติวิบารติวิปชาติอุตานีกรวดติสเปสังรารตุกาเตอุปัฏฐาวาปิกเวตตาตากตานังอุปัฏฐาวาตตาตาตานังติตาวาซาตุธรรมะติตาธรรมะนิอมตาสเปธรรมนิตาติตังตตาตากตัวปิสมุจฉิติปิสมติอภิสุจิตวาพิสมีตาวัดิกติเตเสติปันตเปติปันตเปติวิวาระติวิวปชาติอุ โครติสเปตธรรมนิตาติอาทมวจักภะกควาตมนาเตพิโคภักวันโตภาสิตัมพิรันตุนเตบทสวดพระเตกรัตกาถายติตังนานะวาข้ามือนับติกังเขนะขตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงฟงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยตัติตามวีนันตังปัญจานาขตังสิงเป็นหนึ่ก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาประตุมันตันโดธรรมสถาวิปัสสติ สังหิดังสังกปังตามวิถีพระผู้เยผู้เอ็นทรรมันเกิดขึ้นเฉพาะนั่นในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งนั้นควนแกนขบวนวอกวัวนการเช่นนั้นไว้อาเชวากิตตปาตามโพชัญญวัรังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมพวกนี้นาฮีโนสังคารันเตน้ำฮาเสเีน้ำมัจจุราเพระการวิเพียนต่อมัจจุราซึ่งมีแสนนานยากก็มีสำหรับเราในวังวิหาริมาตาปิงะโหรัตตะมะ ตันทิตังทางเวพาเตคารตุติสตโตจิกเตมุนิมุนีผู้สงบท้องการเรียกความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดขันทั้งกลางวันกลางคืนคู่เป็นเพียงลาติก็น่าชมปุสวดธรรมะสังเวกับจริงนะสเปสังขาริจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามปธรรมทั้งมวลนั้นสิ้นมันไ่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วหายไปสเปสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามปธรรมทั้งมวลนั้นสิ้นมันไปทุกขเนื้อประเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายสเปธรรมะในตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทำไป ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าตัวว่าตนของเราทุ่วังชีวิตตายย่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวงวัฒนธรรมความตามยเป็นของไมยย่ยั่งยืนอสวงมายามนิตะพังเ,เราจะพึงตายเป็นแท้วรรดาบริโยสัตว์มีชีวิตตามจิตของเรามีความตามยนที่สุดรอบชีวิตาตามเมนี้ต่างชีวิตต่งของมันของไม่เที่ยงวังเมนี้ต่างความตา,มมายเป็นของไม่เที่ยงว่าตากุลในสังเวชอญญญายังกายโยจิรังร่างกายนี้ไม่ได้อยู่ได้ตั้งนานเป็นตะวิญญาณโนกันปริิงงซึ่่แผนดน กะริงครังอีวังประดุดังว่าท่านไม้ต้องฝื้นี้แะต่างหาไปดูไม่ได้ในเจ้าประสังคาราสังขารทั้งหลายมีแท่งหนอปฐะาว้ธรรมโนมีความเกิดแล้วมิคอนสัมปะรมนาวชิดนานุชนติขันเิดแล้วอย่าปักไปเตสังมุปสเปสโกความเขาไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตาบริจาร์สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมันจะตายอยู่มนิสุดจำมิสทะเลที่ตายแล้วแล้วมันจะตายแต่ที่มมิสท่ามีแล้วก็อยากตายเหมือนกันนั่นทีมีแต่ช่างเสียโความสูงเลยแต่ในความตานี้ย่อมไม่มีแก่เรา w สอนเมตตาอย่างจ e ิงๆอย่าง i ริงๆกรองสมังสเปยวติกังปุญญโนมุตันตุสนันตุปนตอเยเทวาสมิงตานิกติกตา a ิกาตาทานตุสตานตุทุกขะปุจจตุมาตาปิตาสุขตาหนตุทุกขะปุจจตุสเปย a ติก a สุขตาหนตุทุกขปุตุสเปยยติกาสุตาหนตุทุกขปุตุสเปยปิสาสเปยขาสเปยปิตาสุตาหนตุทุกขปุตุสเพอาติกตาหนตุตนคตุตุทุปุตุสัพเเทวาสุตาหนตุทุกขปุตุสสมินสมิตโว วัดสวดหลวงปู่ทวดนโมพุทธ่สัตว์กันติมายะติปะขวานโมพุทธ่สัตว์กันติมายะติปะขวานโมพุทธ่สัตว์กันติมายะติปะขวาปฏิทานาคาคาถาญาติวตาสนิวิหารวาสมีทูเปโทติีตดิงตดิงตดิงธานธรรมฐานีนะพันตุปุชิตาสุติงกรณ์เทถวิหารมันธเรเทรามัจะมชานนวกาติปิกขโวสารมิกาธานอปัสกาขมาเจเทศาลีขมาเิสลาสปาปะพุทธสุกิตาปุตเตชาราพุชาเยปิจะ อันตสัมภวาสังเถสะชาตาอัตโมปัจจิตาวิญญาณังธรรมะวรลังปจิจเตสัพเพปิทุกะสักโรตุสังขยังทัดุดจิรังสตังธรรมโมธรรมตาถาจุบุคระสังโคขุตุสมุขวะตายจาหิตาวะจันำเหราคตุสัตโมสเปปิธรรมจาริโนวุทิงธัรมปาปุเนยามักธรรมิอาทิจเปติเตปัสนาหุตุสเปปิปานิโนพุทธศาสนีสัภัทนานปวิชนโตกาเรเทบุปัสสันโต วุติภาวะยัจฉตานังสมิตังนิทุมีธนิงมตาปิตาจัตตาราชังนิตังรักขันติปุตตะกัมเอวัมธรรมีนรราชานุปชังรักขันตุสัพพธาเทวตาอนโยชนะคาตาตุกะปารานิตุกะเพราปตานิปัจจารสุกะปตานิสุขังหุนตุสเปปิปันนิโหนิเตวตาจามิหิสัมปตังมุญะสัมปตังเทวฟังเทวานุโมทนตุสัมปเสติติยาตานังประทันตุสัทยาสีสังรักขันตุสัพพตาภาวนาภิระตาหุนตุขาจันตุเทวตาคาตา สมังคนคาถาคุนตุสปังสมังคารังรักคุนตุสัพเทวตาสัพพุทธาเถระเปนหสนติคุนตุนิรันตรังคุนตุสปังสมังคารังรักคุนตุสัพเทวตาสัพพะตมารุภัยนะสนติคุนตุนิรันตรังคุนตุสปังสมังคารังรักคุนตุสัพเทวตาสัพพะสังคารุภัยนะสนติคุนตุนิรันตรังสัพเพปุธาพระปตพิจิกานันจะยังพรางงานตัเชนะรักของทามิสัพพโสสัพเพปุธาพระปตพิจิกานันจะยังพระัง อนันตาเตเจนรักมามิสัพโสจะเพีรุตตาพระบตาป็นเจการจะยังพรังอนันตาเทเจนรักมทามิสัพโส สเปีพุทธะพระพุทธะปัญจกานันจะยังพระอนันตาเชนนขงันทำมสัพปะเพุทธะพระพุทธะปัญจกานันจะยังพระอนันตาเชนนขงันทำมิสับปะเพุทธะพระพุทธะปัญจการนันจะยังพระงอนันตาเชนนัของันทมิสัปะสสเปียรพุทธะพระพุทธะปัญจกานันจะยังพระอนันตาเชนนังมัทสัปะุปะยรพุทธะพระพุทธะปัญจกานันจะยังพระรังอนันตาเชนนักของันสัพพะส ด้วยอำนาจแห่งมุกุสนที่ข้าพเจ้าได้สวดสารได้พระพุทธนิลวันนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนภูตปิดหวงผู้เสด็จสันคาไรขอเนี่ยสองแห่งมุกุสลนี้จงเป็นสัปปสิริมงคลให้เคียวข้าศ์ปลอดภัยจากทุกโขโรคอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งได้ด้านสุจริตที่มั่นคงเป็นสมาธิชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากระจนดอดจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติตตั้งมั่นอยู่ในคำสอนแห่งองค์ปัสสานอวงสมุทรเทจ้ายผู้้ไดอนุโมย พัฒนาสัตว์ทุกในมรดกสดครั้งนี้ปลประสิทธิ์ประสาทพร้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิตาญาติเศรษฐีทั้งฝ่ายพรยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงนี้สามสิ่งอุเบกษ์สรรสร้างขึ้นได้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวภาพนิทานภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ